ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบต่อต้อมรถไถนะครับผม อ้าวสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ โอ้อยู่เฮือนครับอยู่เฮือน กำลังสิเป่ากงเป่ากวงนะครับโอ้ย เบิ่งพี่น้อง ผลงานจากการบูป่าของเรา เว้ยตัวอยู่ก็เสียแล้วครับ ไล่ว่ามันกับแก่ พี่ โอ้ จักแม่นหยังเป็นหยังครับ โอ้ เบิ่งกระจังครับเบิ่งกระจัง เอ้ามื้อนี้มี มีแนวมานำเสนอนะครับมื้อนี้ เบิ่งใบมีดครับคมใหม่ๆเฮา เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งหยังนะครับ นี่มีหางเจ็ดมานำเสนอพี่น้องมื้อนี้ เพราะ นะครับหางสามนี่บ่แม่นเด้พี่น้องยืมเพิ่นมาใส่นะครับ ว่าได้ไปส่งเพิ่นอยู่ แต่โดนเติบแล้วครับบ่แม่นสิพอเดือนแล้วบ่ครับ ตัวนี้บ่ได้ขายเด้อตัวนี้ พี่ตัวขายอยู่พี่ ประโยชน์แทรกเตอร์นะครับ สี่แยกหนองปรือห้วยโฆษณาให้เขาเจ้าจั่งใดล่ะบ่ ผานเป็นผานพรวนนะครับผานเจ็ดนะครับ โครงสวย ลูกปืนดีนะครับ ใบสวยสี่ใบครับ สามใบนี่ก็งามอยู่แต่ว่าหันใบหน่อยนะครับแตกใบหนึ่งบ่ครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ กามปงกามปูคัดท้ายครบนะครับ ผู้ใดหาไว้ไถนานะครับมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อใหม่ก็เจ็ดแปดหมื่นพุ่นได้ซุมื้อนี้ <laughs> นี่ครับ บ่มีเสื่อมมีดามนะครับนี่ เดิมเดิมทุกจุดนะครับ หูสลักก็ ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่ครับ กามปงกามปูมีเบิดครับ แต่สลักนี่ จ่อยจักหน่อยครับ คัดท้ายครบ เปลี่ยนแต่ใบแล้วครับ เปลี่ยนใบนั้นจักสามใบสี่ใบกับใบคัดท้ายใบหนึ่ง ใส่จนลืมคาวพี่น้อง เปิดไว้อยู่ยี่สิบห้านะครับ บ่มีเสื่อมมีดามมีแตกมีหักมีหยังครับ ประมาณนี้นะครับ เอา มานำเสนอครับมานำเสนอ เพื่อมีผู้อยากได้นะครับเพื่อมีผู้สนใจเพื่อมีผู้หา ราคาเป็นแค่ตัวเลขนะครับ เปิดไว้ซาวห้านะครับ อยากได้มาต่อเอาพี่น้อง คันถือเหล้าขวดน้อยมาแฮ่งลดไวว่าซั่น <laughs> มาเบิ่งเอาครับ มาเบิ่งเอา ผู้ใดหาไว้ใช้งานนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าเอาไว้ไถนาล่ะครับ ผมขี้คร้านไถ <laughs> ตัวนี้เป็นหางประโยชน์นะครับ ประโยชน์แทรกเตอร์นะครับ เอา โค้งกลมครับ โค้งกลม น้ำหนักถือว่าใช้ได้นะครับ ซาแก่มาเมื่อเช้า เป็นผานพรวน ผานเจ็ดนะครับ นี่ เอา ซาวห้า มาต่อรองเอาครับ เอาไปเปลี่ยนใบอีก บ่เบิดพอสามหมื่นดอกพี่น้อง ใช้จนลืมคาวคือกันครับ ดีกว่าไปซื้อหางซุมื้อก็แปะแสนนะครับ <laughs> เอาฝากเป็นข้อคิดนะครับ และแนวทางนะครับผม ถูกใจลดได้ครับ ลดได้ คุยได้ คุยง่าย คุยสบาย <coughs> เสียมก็มีนะครับ มันบ่ครบปานใด ขายตามสภาพเลยพี่น้อง สีก็เดิมๆครับ มันติดมากับรถจอห์นเดียร์บ่พี่น้องเอ้ย นี่นะครับ หางประโยชน์ หางประโยชน์ ประโยชน์นะครับผม <coughs> ตัวนี้บ่ได้ขายเด้อตัวนี้ <laughs> ไปพี่น้องไปเป่ากวางเป่าเกลืองกันครับ โอ้ยไงไร ฝุ่นจนหายใจบ่ออกครับ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ โหไม้ก็จักอิหยังเป็นหยัง สายลมก็หลุดครับ โอ้ สิได้เฮ็ดสายลมแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ อืม เดี๋ยวเก็บสายลมก่อนครับคราวนี้ พี่น้อง โอ้ เป่ารถก่อนครับ บ่ต้องแปลกใจหรอกครับ เป็นหยังผมคือใส่กองเปียกกับกองแห้งนะครับ ว่ามันไงนี่แหละครับ โอ้ ปวดหลายครับ หลายว่ามันกับแก่พี่น้อง อ่ะ บ่เป็นหยัง มีแนวขัดอยู่ครับ งาไม้ก็ว่าแม่น จักมันหยังเป็นหยัง ว่าแม่นรังหนูเลย โอ้ สมว่าเบิกป่าอีหลีตั่วล่ะครับ โพดหลายครับพี่น้องเอ้ย เอา พาไปเบิ่งหางพร้อมเป่ากองพร้อมเฮ็ดน้ำรถพร้อมเอ้า ตัวสิได้ออกงานแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย มื้อเช้าก็ได้ไปเอาหางนะครับ เอาผู้ใดสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ทักมาในเพจก็ได้ครับ รถไถสายโหดเมืองกุดนะครับหรือเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าเก้าครับหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสองเก้าหนึ่งนะครับผม ก็ ราคาก็พอฟังอยู่ครับอ๋อรถน้ำแข็งยังอยู่ไอ้ ยังยังอยู่ครับ น้ำแข็งมาส่งครับน้ำแข็งมาส่ง แต่มันเบิดอยู่แตะบ้าน <laughs> เฮ็ดดี โอ้ง่ายแล้วพี่น้องเลย ผู้ใดเอา โอ้ ไงล่ะครับไงล่ะ อ้าวพี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับขอเวลาเช็ครถเช็คเรือเป่าของเป่าเกิงก่อนนะครับผม เจอกัน อี พี หน้าครับผม ตอนนี้คลิปนี้ก็ต้องขออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ